กับข้าวครับ กับข้าว โบกมือขวักขวักเท้าเรียกได้เลยนะคะ วันนี้เรามีข้าวกล่องมานำเสนอ รับมากล่องละ 17 เราขาย 60 นะครับ ท่านที่อยู่ด้านหน้า หน้าด้าน ด้านซ้ายด้านขวาเร่เข้ามาเลยนะคะ สินค้าของเรารับประกันจาก อย. องค์การอาหารหมดอายุนั่นเอง ปะโลงโปงชึง เมนูแรกที่เราจะนำเสนอคือผัดเผ็ดดอเลาะ หรือคนทั่วไปเรียกว่าตัวทำเงินตัวทำทองนั่นเองนะคะ อร่อยมากมาย ทานแล้วตายคลายแล้วรอด เมนูถัดไปคือผัดเผ็ดบ่าวโมด หรือคนทั่วไปเรียกว่าตัวแรน รสชาติอร่อยมากมายเช่นกัน ส่วนเมนูสุดท้ายคือไข่ดาว ได้รับวัตถุดิบมาจากแม่กรมวันทองมามนนัตตี้ สาวการ สาวเปียและสาวพร อร่อยมากมายเลยนะคะ ไข่ดาวแบนแต๊ดแตนะคะ กับข้าวครับ กับข้าว ขอร้อง FC ทุกๆ ท่านด้วยนะครับ พิมพ์ด้วยข้อความอันสุภาพด้วยนะครับ เหมือนบักหล้าไปพิมพ์นะครับ พิมพ์ให้ตรงกับเนื้อหานะครับ กับข้าวครับ กับข้าว โอ้ย เมื่อย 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 บายบาย คิดฮอด ได้ยินไหมบักดอเลาะ